วันนี้ต้องจะพาพี่มาชิมผัดไทยร้านนี้นะคะ ผัดไทยร้านอร่อยค่ะพี่ค่ะ อยู่ที่กลางเมืองหนองคายเลยนะคะตรงข้ามกับเทศบาลเลยค่ะ
อยู่ค่ะ
ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมผัดไทยร้านนี้ได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่สี่สิบบาทค่ะนานๆจะได้เห็นร้านที่ใช้เตาถ่านในการผัดนะคะ พิกัดอยู่ตรงนี้เองนะคะ ต้องจะพานั่งชมบรรยากาศนะคะ
เอาก็ได้ก็ได้ยืดขึ้นหน่อยค่อยขึ้นนิดนึง เอาแขนขึ้น โอเค
ระหว่างนั่งรอก็ถ่ายคลิปนิดนึงนะ
ไม่ใส่พริกก็ได้
ไม่เห็นออกมาเนาะ
เขาก็บอกคิดว่าจะมาถ่ายเนาะพริกก็ไม่ได้ใส่ ได้อยู่นะ ได้อยู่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 
เมื่อคืนนี้เขาไปซื้อลูกชิ้นกิน
ไปเดียว เขาบอกว่าเป็นพวกนี้อีอย่างที่ว่า มันอยู่ในเราตลอดคือไม้เซลฟี่ วันนี้บอกมาเป้าข้านพับ
อีกแล้วกลับบ้านกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน